สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo-Thanawat channel วันนี้นะครับพบกับช่วง เลโอรีวิวไปทั่ว วันนี้ครับจะมารีวิวหนังสือเรียนและสมุดเรียนรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนที่ใช้ในการเรียนนะครับ ตอนนี้ครับเลโออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ซึ่งเป็นห้องพิเศษนะครับก็คือห้อง ไอ อี พี นะครับ ที่สอนเกี่ยวกับอังกฤษเข้ม แล้วก็คณิตศาสตร์อังกฤษ วิทยาศาสตร์อังกฤษเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูที่หนังสือกันก่อนนะครับทุกคนนี่หนังสือกันก่อน อันนี้จะเป็น แบบทดสอบประวัติศาสตร์นะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม แล้วก็ติดสติกเกอร์ชื่อเลโอไว้ด้วย <laughs> ต่อไปนะคะจะเป็น หนังสือเรียนประวัติศาสตร์นะคะทุกคนติดสติกเกอร์ชื่อเลโอด้วย มันเป็นสปอนเซอร์ <laughs> ต่อไปอันนี้จะเป็นแบบทดสอบ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับทุกคนเป็นของ A อักษร ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับทุกคน ไม่มีสปอนเซอร์เด้ออันนี้สติกเกอร์ชื่อเลโอ อันนี้เป็นหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดไปในตัวนะครับ วิชาการงานอาชีพนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นแบบทดสอบวิชาภาษาไทยครับทุกคน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ต่อไปจะเป็นวรรณคดีและวรรณกรรมครับทุกคนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ต่อไปอันนี้จะเป็นหลักภาษาและการใช้ภาษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก อันนี้เป็น หนังสือเรียนและแบบฝึกหัดไปในตัวนะครับ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ทุกคนนี่ เห็นไหมครับ ต่อไปอันนี้จะเป็น แบบ ทดสอบและหนังสือเรียนไปในตัวนะครับ วิชาศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์นะครับ เรียนไปในตัวนะครับ อยู่ในเล่มเดียวกันนี่ นี่ครับ มีแบบฝึกหัดในตัวนะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นวิชา Math English ครับทุกคน วิชา Math English ระดับห้องพิเศษนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก อันนี้ก็ห้องพิเศษเหมือนกันครับ เป็นวิชา Science and English นะครับทุกคน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก อ่ะ อันนี้จะเป็นรายงานประถมหกวิชา Computing Science หรือวิชาวิทยาการคำนวณเทคโนโลยีนะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือเรียนนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกวิชา Computing Science หรือวิทยาคำนวณเทคโนโลยีนะครับ อันนี้เป็นหนังสือเรียน ไม่ใช่นะครับทุกคน อันนี้ไม่ใช่หนังสือเรียนนะ อันนี้คือแบบฝึกหัดวิชาภาษาจีนครับ ส่วนนี้จะเป็นหนังสือเรียนนะครับทุกคน เป็นหนังสือเรียนวิชาภาษาจีนนะครับ กระเป๋า กระเป๋าหนักเลยล้ม โอ้ยตาย รักทุเรศ อันนี้นะครับเป็น วิทยาศาสตร์นะครับ กระเป๋าจะล้มอีกแล้ว วิชาวิทยาศาสตร์ แล้วมันเป็นหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดไปในตัวนะครับทุกคน เอ็นดูกระเป๋ากระเป๋านางจะล้มตลอดเลย ต่อไปอันนี้จะเป็นวิชาขลุ่ยรีคอร์เดอร์ที่โรงเรียนทำเองนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแบบเป่าขลุ่ยนะครับทุกคน นี่มีแบบนี้นะครับ นี่เป็นวิชา Smart English นะครับ คือเสริมภาษาอังกฤษเข้มข้นนะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นเอ็นดูกระเป๋า <laughs> เอ็นดูกระเป๋ามาก โอ้ยนางสู้ชีวิต อันนี้จะเป็น The Adventure Henry and Lucy วิชาอังกฤษนะครับของ teacher อันนี้จะสอนไปในตัวเลยนะครับ เกี่ยวกับการผจญภัยในภาษาอังกฤษ อันจะมีเอ่อหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะครับทุกคน คณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง อันนี้ลืมเอาขึ้นมาจริงๆนะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ใช้ในเทอมนี้ครับ แต่ใช้ในเทอมสองก็คือ วิชาคณิตศาสตร์เล่มสองครับ ใช้ในเทอมสองก็ติดสติกเกอร์ชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูฝั่งสมุดกันบ้างนะครับ แล้วอันแรกนะครับเป็น Dictionary นะครับ ใช้วิชาภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ไม่ใช่ภาษาไทย มันคืออังกฤษกับไทยและไทยและอังกฤษนะครับจะเป็นแบบนี้มันเป็นคำแปลอะทุกคนนี่ มีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสาม หน้านะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือพูดได้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเอ็นดูนางนางยับมาก ต่อไปอันนี้นะครับ บันทึกเรื่องการอ่านของโรงเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบบันทึกเรื่องการอ่านให้เขียนนะครับ ได้ความรู้จากหนังสือที่มาอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับ ทุกคนมีแล้วก็มีลายเซ็นผู้ปกครองด้วยนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นเรานะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อบันทึกรับการบ้านนะครับ ทุกคน ของโรงเรียนเลโอ อันนี้จะเป็น สมุดเรียนเอ้ยสมุดนะครับ สมุดเอาไว้จดอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นวิชาสังคม อันนี้นะครับเป็นวิชาศิลปะและดนตรีนาฏศิลป์นะครับ อันนี้สมุดวิชาเสริมภาษาอังกฤษเข้มข้นนะครับ อันนี้เป็นวิชา teacher นะครับ English นะครับ เอฟ เอฟ พี เอ และ ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ นี่สมุด ต่อไปเป็นสมุดวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ต่อไปเป็นสมุดวิชาภาษาจีนกลางอันนี้มีกรามาแต่องค์ยังทำไม่เสร็จเลย เพราะเขาส่งวันพฤหัสนะครับ หลายหน้าให้คัดลายมือสิบ สิบตัว ไป ต่อไปอันนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นวิชา Computing Science หรือเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ อันนี้จะเป็นวิชาสตรีมนะครับ ทุกคนใครเคยเรียนบ้าง อันนี้จะเป็นสมุดวิชาการงานนะครับ อันนี้เป็นสมุดวิชาติวโอเน็ตภาษาไทยนะครับ อันนี้จะเป็นวิชาแนะแนวนะครับ อันนี้จะเป็น เล่มใหญ่หน่อยนะครับ วิชาภาษาไทยนะครับ เล่มใหญ่เพราะว่าทั้งเขียนตามคำบอกและมีแบบฝึกหัดไปในตัวนะครับ แล้วก็จะเป็น แบบฝึกหัดและเขียน เป็นแบบว่าพวกความรู้นะครับ ที่ไม่มีในหนังสือเรียนก็จะเขียนนี่วิชาคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้จะเป็นแบบฝึกคิดเลขเร็วนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ แบบฝึกนะครับทุกคน ส่วนนี้จะเป็นแบบฝึกทักษะการเขียนภาษาอังกฤษนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ และให้เขียนชื่ออังกฤษนะครับ เรามาดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์การเรียนของเรโอ อันนี้จะเป็นขลุ่ยนะครับ ขลุ่ย recorder ไว้เรียนวิชา recorder อันนี้เป็นสีไฮไลท์นะครับ เอาไประบายสีแล้วก็ใช้เน้นข้อความนะครับ อันนี้เป็นลูกคิดนะครับ ใครโรงเรียนใครเรียนลูกคิดมาบอกกันหน่อยสิ แต่ยังไม่ได้แบบฝึกหัดนะครับ เพราะว่าโรงเรียนยังไม่ได้แจกนะครับ อันนี้ จะเป็นกบเหลาดินสอของเลโอนะครับ มาดูอันนี้ อันนี้เป็นสีชอล์กนะครับ ใช้ในวิชาศิลปะ อันนี้เป็นสีไม้นะครับ สีไม้เอาไประบายสีและชิ้นงาน โอ้ยคันหูขอโทษ ขอความ มารยาท อันนี้จะเป็นกล่องดินสอนะครับ อันนี้กล่องดินสอมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดดู อันนี้จะมีพวกปากกานะครับ มีปากกาแล้วก็มี ปากกาดำนะครับเอาไปเขียนชื่อ แล้วก็มีสติกเกอร์ชื่อเลโอ อันนี้เป็น โค้ดนะคะ เอาไว้ติดการบ้านนะครับ มีกรรไกรน้อย อุ๊ย มี ดินสอยางลบ นะครับ แล้วก็มีปากกาแดง แล้วก็อันนี้คือลิควิดนะครับทุกคน อันนี้เป็นไม้บรรทัดนะครับทุกคนสู้ชีวิตไหม นี่เป็นแฟ้มใส่เอกสารทั่วไปนะครับไม่ใช่แฟ้มสะสมผลงานก็เป็นชื่อเลโอนะครับนี่ เป็นหน้าเลโอนะครับแล้วก็มีตาจังหวัดอยู่นี่นะครับ นี่เป็นแฟ้มถาดนะครับเอาไว้รองกระดาษเวลาทำชิ้นงานนะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ป้องกันตัวของเลโอก่อนอันนี้จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ตอนนี้นางใกล้หมดแล้ว แบบขวดแล้วก็มีแบบ แบบฉีดนะครับนี่ ก็จะมีอันนี้ด้วยแต่เราไม่เอาไปโรงเรียนก็คือแม็กนะครับ อ่าเรามาดูกระเป๋าอันนี้ก็จะเป็น เอ่อกระเป๋าของโรงเรียนพงศิริวิทยาก็คือโรงเรียนที่โอเรียนอยู่นะครับในนี้มีอะไรเปิดให้ดู ในนี้ มีร่มของเลโอนะครับ โอเคครับทุกคน จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เลโอด้วยนะครับ เพื่อให้เลโอไปถึงฝันผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับทุกคนและเลโอมีช่องทางอื่นมาให้ติดตามนะครับ โดยจะอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู TikTok นะครับชื่อช่องว่าเลโอนะจ๊ะและ Facebook Page นะครับ Leo-Thanawat channel ภาษาไทยชื่อ Leo-Thanawat คำว่า Channel เป็นภาษาอังกฤษนะเลโอตรงนี้นะครับทุกคน ก็ใครชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe อย่างที่เลโอบอกนะครับสำหรับคลิปนี้เลโอลาไปก่อนสวัสดีครับ